วันเวลานั้นใกล้เข้ามาจริงๆนะใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาและพระคำ ของพระองค์ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ก็กล่าวไว้เช่นกันว่าพระองค์ย่นเวลาลงค่ะถ้าพระองค์ไม่ย่นเวลาลงแม้แต่ผู้เชื่อที่แท้จริงหรือว่าผู้ที่พระองค์ เลือกสรรไว้ก็ยังมีสิทธิ์หลงหายได้นะเราต้องอตีสนิทกับพระเจ้าเฝ้าระวังอยู่เสมอนะพี่เจนแบ่งปันเรื่อง Rapture สามารถไปเปิดค้นดูคลิปวิดีโอก่อนหน้าได้ Rapture หรือการถูกรับขึ้นไปตอนนี้เราศึกษากันเกี่ยวกับยุคเข็ญเนาะการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเจ้านะมีอยู่สองขั้นตอนขั้นตอนแรกเนี่ยนะที่พระองค์บอกว่าพระองค์จะมาดังขโมยพระบิดาเท่านั้นที่รู้พระบุตรก็ยังไม่รู้และทูตสวรรค์ก็ยังไม่รู้พระองค์มาเหมือนดังขโมยเพราะนั้นเราต้องเฝ้าเราคือมาแบบไหนมารับเราแค่พริบตาเดียวค่ะ rapture ค่ะรับเอาไปนะขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยนะเท้าของพระองค์ยังไม่กระทบโลกค่ะพระองค์มารับเจ้าสาวของพระคริสต์หรือว่าเราผู้เชื่อทุกคนต้องเป็นผู้เชื่อที่เฝ้าระวังผู้เชื่อแท้นะคะพระองค์จะมารับเราไปอยู่ในหมู่เมฆในฟ้าอากาศก่อนนะรอให้เหตุการณ์ทุกข์ทรมานการทนทุกข์หรือ ถ้วยพระพิโรธหรือการพิพากษาผ่านพ้นไปพระองค์ก็รับเจ้าสาวของพระองค์ไปก่อนนะไปอยู่ที่ในฟ้าอากาศนะคือจริงๆแล้วก็คือเข้าไปอยู่ในพระสิริของพระองค์นั่นแหละอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์อย่าพลาดโอกาสนี้ตีสนิททุกวันค่ะนะเอาเล่าถึงขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกนี่เสียงดังจริงอยู่แต่ว่าชาวโลกไม่ได้ยินค่ะชาวโลกจะไม่ได้ยินเลยได้ยินแต่เจ้าสาวของพระคริสต์ผู้ที่เฝ้าระวังอยู่เสมอจะได้ยินเสียงนั้นแต่คนชาวโลกจะไม่ได้ยินนะขั้นตอนก็คือผู้ที่ตายในพระคริสต์นะที่ตายไปก่อนหน้านั้นจะฟื้นขึ้นมาก่อนนะหลังจากนั้นเราค่ะเราค่ะผู้ยังเป็นๆอยู่พระเจ้าจะรับเราขึ้นไปอยู่ในหมู่เมฆนะรออยู่ที่นั่นหลังจากนั้นวิสุทธิชนของพระองค์หรือผู้เชื่อของพระองค์หรือผู้รับใช้ของพระองค์หรือว่าเจ้าสาวพระคริสต์จะเสด็จตามค่ะเสด็จตามพระองค์มานะในขั้นตอนที่สองตรงนี้แหละเสด็จมายังโลกพระเจ้าเท้าของพระองค์เหยียบที่ภูเขามะกอกเทศพระองค์จะมาต่อสู้แทนอิสราเอลค่ะตรงนี้แหละค่ะพระองค์จะทรงม้าขาวเสื้อผ้าของพระองค์อ่าเขาเรียกว่าอะไรชายสลองของพระองค์จะโชกไปด้วยเลือดค่ะนะเลือดอะไรไม่ใช่เลือดของพระองค์นะเลือดที่พระองค์ไปต่อสู้ศัตรูค่ะพระองค์ไปเหยียบเหยียบเหยียบย่ำมันนะมันย่ำองุ่นในพระคัมภีร์วรแต่นั้นพระองค์ไปฆ่าพวกเขามาเนื้อตัวมีแต่เลือดแต่วิสุทธิชนของพระองค์ที่ตามเสด็จผู้ที่ตามเสด็จคือเรา เสื้อผ้าใส่ชุดสีขาวค่ะไม่เปื้อนเลือดสักสักหยดเลยนั่นหมายความว่าการต่อสู้เป็นของพระองค์ค่ะไม่ใช่เราเราไม่ได้ต่อสู้พระองค์ต่อต่อสู้เรามีหน้าที่ตามเสด็จโห่ร้องสรรเสริญ ชื่นชมยินดีกับพระองค์พระองค์ถึงบอกว่าการรบเป็นของพระองค์ไม่ใช่เราเราตามเสด็จณเวลานั้นเราตามเสด็จพระองค์มา นะพระองค์จะเสด็จมาช่วยเหลืออิสราเอลค่ะและคนอิสราเอลณตอนนั้นจะถูกย่ำยีจะถูกฆ่าตายคนอิสราเอลจะตายเยอะมากหนึ่งในสามค่ะนะจะเหลืออยู่หนึ่งในสามนอกนั้นโดนฆ่าตายจากภัยพิบัติจากโรคร้ายต่างๆจากภัยสงครามจากปฏิปักษ์พระคริสต์ ตายกันเยอะและคนที่ไม่ใช่อิสราเอลก็ตายกันเยอะไม่งั้นเขาจะเรียกว่ายุคเข็ญแล้วใช่ไหมตายกันเยอะเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าเจ้าสาวของพระคริสต์หรือคริสตจักรถูกรับขึ้นไปแล้วไม่มีใครอธิษฐานเผื่อแล้ว <laughs> ไม่มีใครอธิษฐานณเวลานั้นณเวลานั้นจะมีคนรับเชื่อมากมายแม้แต่ทูตสวรรค์ก็ยังมาประกาศข่าวประเสริฐแล้วพยานสองคนอย่าลืมพยานสองคนต้องมามาประกาศนะคนแรกแน่นอนคือเอลียานะคนที่สองบางคนก็ว่าเป็นอ่าโมเสสเพราะโมเสสถือถือบทพระบัญญัติบางคนก็ว่าเอโนดเอโนดยังยังยังไม่ตายไงเขาถูกรับขึ้นไปสองคนที่ยังไม่ตายก็คือเอโนดต้องกลับมาตาย แล้วเอลียาต้องกลับมาตายใช่ไหมแต่แต่ตรงนี้ยังไม่ไม่แน่บางคนก็บอกน่าจะเป็นโมเสสโมเสสนะที่ว่าพยานสองคนนะพ่อโมเสส holding the law คือถือกฎพระบัญญัตินะอันนี้พี่เจนไม่ฟันธงไม่กล้าฟันธงที่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์คือเอลียานะพยานสองคนเอลียาอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นเอโนด ไม่งั้นก็เป็นอ่าโมเสสพี่เจนไม่ทราบแต่ใครก็แล้วแต่นะก็ก็ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เข้ามานะขั้นตอนที่สองนะที่พระเจ้าจะเสด็จมาคือเกือบสิ้นสุดสามปีครึ่งสุดท้ายพระองค์เสด็จมาช่วยเหลืออิสราเอลค่ะช่วยเหลืออิสราเอลของพระองค์อ่าอะไรเหยียบภูเขามะกอกเทศละเพราะอะไรรู้เปล่าคนอิสราเอลค่ะชาวยิวจะมีการอธิษฐานอย่างคร่ำครวญเป็นการอธิษฐานแบบยิ่งใหญ่ก็ว่าได้อิสราเอลนี่จะอธิษฐานคร่ำครวญหาพระเจ้าบรรพบุรุษของพวกเขาอับราฮัมอิสอัคและยาโคบเขาจะอธิษฐานคร่ำครวญพระเจ้าในเวลาพระเจ้าจะเสด็จมาสู้รบแทนเขาค่ะมาพร้อมกับ ผู้เชื่อของพระองค์นะ ขี่ม้าขาวใส่ชุดขาวแต่ตัวพระองค์ขี่ม้าขาวเหมือนกันแต่ตัวพระองค์เปียกไปด้วยเลือดพระคัมภีร์ตรงนี้นะที่ยืนยันว่าตอนที่พระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองใช่ไหมมาช่วยเหลืออิสราเอลมาสู้สงครามแทนอิสราเอลจะมีคนอิสราเอลบางกลุ่มบางกลุ่มยอมรับพระองค์ค่ะบางกลุ่มก็ไม่ยอมรับพระองค์นะบางกลุ่มไม่เชื่อเลยไม่เชื่อว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยาบางกลุ่มก็เชื่อเสคาริยาบทที่สิบสองข้อสิบกล่าวว่าและเราจะเทวิญญาณแห่งความเมตตาเอ็นดูและการวิงวอนบนราชวงศ์ของดาวิดและชาวเยรูซาเล็มดังนั้นเมื่อเขาทั้งหลายมองดูเราผู้ซึ่งเขาเองได้แทงเห็นไหมได้แทงพระองค์ได้ฆ่าพระองค์บนไม้กางเขนเนาะเขาจะไว้ทุกข์เพื่อท่าน เหมือนคนไว้ทุกข์เพื่อบุตรคนเดียวของตนและร้องไห้อย่างขมขื่นเพื่อท่านเหมือนอย่างคนร้องไห้เพื่อบุตรหัวปีของตนในวันนั้นการไว้ทุกข์ในเยรูซาเล็มจะใหญ่โตอย่างการไว้ทุกข์เพื่อ ฮาดัด ลิมโมนณที่ราบเมกิโดน แผ่นดินจะไว้ทุกข์ตาม ครอบครัวแต่ละครอบครัว ครอบครัวราชวงศ์ดาวิดต่างหากและบรรดาภรรยาของท่านต่างหากครอบครัวของวงวานนาธานต่างหากและบรรดาภรรยาของเขาต่างหากเป็นการไว้ทุกข์อย่างไหลหลวงที่เขาได้รู้ว่าเอาเขาได้ฆ่าพระเยซูพระเยซูนั้นก็คือพระเมสสิยาที่เขารอคอยมาเขาได้ทิ่มแทงพระองค์เขาได้ประหารพระองค์บนไม้กางเขนมันจะเป็นการฟื้นฟูอย่างใหญ่หลวงการกลับคืนมาการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับคนอิสราเอลจะเกิดขึ้นมัดณตอนนั้นนะเขาจะคร่ำครวญร้องไห้ทั้งดีใจทั้งเสียใจเสียใจที่ได้ทิ่มแทงพระองค์ได้ฆ่าพระองค์บนไม้กางเขนที่ดีใจที่ได้รู้จักพระองค์ที่พระองค์เสด็จกลับมาเป็นการฟื้นฟูพระองค์เสด็จมาช่วยพวกเขาและพวกเขาได้กลับคืนดีกับพระองค์ตรงนี้ล่ะค่ะเป็นการที่ทั้งร้องไห้ดีดีใจแล้วเสียใจนะแล้วเขาถามพระองค์ว่าพระองค์อ่ะไปได้รับบาดแผลนี้มาจากไหนพระองค์บอกว่าตรงนี้นะในอาเสคาริยาบทที่สิบสามอ่านให้อีกทอบหากมีใครถามเขาว่า ก็แล้วรอยแผลเป็นพวกนี้บนตัว เจ้า หมายความว่าอะไรเขาตอบว่าเป็นแผลที่ได้มาจากบ้านเพื่อนเห็นไหมพระองค์เรียกเขาว่าเพื่อน ตรงนี้แหละเป็นความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุดเสคาริยาบทที่สิบ สิบสามข้อแปดค่ะพระองค์ผู้เป็นเจ้าประกาศว่าสองในสาม ถึงดินแดนจะถูกห้ำหั่นพินาศไปเหลือไว้เพียงหนึ่งในสามเห็นไหมอิสราเอลตายเหลือไว้หนึ่งในสามหนึ่งในสามนี้เราจะเอาไปใส่ในไฟเราจะถลุงพวกเขาเหมือนเงินและทดสอบพวกเขาเหมือนทองคำพวกเขาจะร้องเรียกนามของเราและเราจะตอบพวกเขาเราจะกล่าวว่าพวกเขาเป็นประชากรของเราและพวกเขาจะกล่าวว่าพระยาเวเป็นพระเจ้าของเราเอเมนนะคะอิสราเอลได้รับ การฟื้นฟูและได้การกลับคืนดีกับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็จัดการตรงนี้เขาเรียกว่าสงครามอาร์มาเกดอนพระเจ้าจะจัดการกับพวกปฏิปักษ์พระคริสต์พวกปฏิปักษ์พระคริสต์นะและพวกพวกจะถูกฆ่าตายที่พระเจ้าบอกว่าพระองค์อ้าปากไฟจะออกจากปากพระแสงจะออกปากเอาพระองค์จัดการทำลายม้างหมดสำหรับปฏิปักษ์พระคริสต์แล้วผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จนะพี่น้องพระเจ้าโยนลงในบึงไฟนรกค่ะไม่เอาลงในบึงไฟนรกแบบเป็นๆเลยค่ะไม่ต้องเข้าสู่แผ่นหลังพิพากษาสีขาวของพระเจ้าเลยลงเลยสำหรับซาตานเจ้ามารร้ายพระองค์ ล่ามโซ่มันไว้มัดล่ามโซ่มันไว้เอาไปขังไว้ในคุก หนึ่งพัน ปีหลังจากนั้นก็เข้าสู่การปกครองยุคพันปีค่ะยุคพันปีนี่สำคัญมากว่าทำไมต้องเป็นยุคพันปีเพราะว่าพระองค์มีเหตุผลของพระองค์นะก็ติดตามตอนต่อไปนะเดี๋ยวเล่าลงลึกลงลึกลงในละเอียดนะคะว่าพระองค์มีเหตุผลโอเคในช่วงยุคของการปกครองพันปีนะดาวิดก็จะกลับมาด้วยอย่าลืมว่าดาวิดกลับมาแต่เขามาในสภาพร่างกายเขาเป็นอมตะร่างกายเขาเป็นนิรันดร์เขาจะไม่มีร่างกายเหมือนมนุษย์อีกต่อไปเพราะดาวิดตายแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็ฟื้นฟื้นตอนที่พระเจ้ารับทุกคนนะเขาก็ฟื้นขึ้นมาเช่นกัน เขาอ่าเหมือนเราใช่ไหมเราถูกรับขึ้นไปส่วนที่ผู้ที่ตายก่อนล่วงหน้าแล้วก็จะฟื้นคืนชีพมาเหมือนกันก็อย่าลืมว่าเขากลับมาเขาก็มีร่างกายอมตะเขาจะไม่เป็นร่างกายเหมือนมนุษย์อีกต่อไปพระเจ้าบอกว่าเราจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์อย่าลืมว่าทูตสวรรค์ไม่มีการแต่งงานค่ะนะทูตสวรรค์ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่ปู่ย่า ป้าน้าอาไม่มีลูกไม่หลานไม่แต่งงานค่ะดาวิดกลับมาครองครองราชย์หรือเป็นกษัตริย์อีกรอบนี้นับรองไม่มีมเหสีไม่มีเมียเยอะๆไม่มีการล่วงประเวณีไม่มีอีกแล้วค่ะดาวิดจะเป็นกษัตริย์ปกครองในความยอดธรรมแต่ว่าพระเจ้าให้เขาปกครองใครก็ปะปกครองอิสราเอลค่ะไม่ใช่เรานะไม่ใช่เราเราเรานี่อยู่ในกลุ่มเป็นคริสตจักรของพระเจ้าเราเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เราไปในกลุ่มคริสตจักรของพระเจ้าพระเจ้าจะให้คริสตจักรของพระเจ้าปกครองร่วมกับพระองค์ในยุคพันปีแต่กษัตริย์ดาวิดก็ปกครองในยุคพันปีเหมือนกันแต่ว่าปกครองคนอิสราเอลค่ะไม่ไม่ใช่เรานะแต่ว่าอยู่ใต้การดูแลขององค์พระเยซูคริสต์ค่ะตรงนี้นะคะมาดูพระคำเอเสเคียลค่ะบทที่สาม ยี่สิบสองถึงข้อยี่สิบสี่ฉะนั้นเราจะช่วยฝูงแกะของเราไม่ให้ถูกรังแกอีกเราตัดสินระหว่างแกะตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งเราจะตั้งคนเลี้ยงแกะคนหนึ่งเหนือพวกเขาคือดาวิดเห็นไหมดาวิดผู้รับใช้ของเราเขาจะเลี้ยงดูและทำหน้าที่เป็นคนเลี้ยงแกะของพวกเขาเราผู้เป็นพระยาเว พระเป็นเจ้าของพวกเขาและดาวิดผู้รับใช้ของเราจะเป็นนายเหนือหมู่พวกเขาเราผู้เป็นพระยาเวได้ลั่นวาจาไว้จะให้ดาวิดปกครองอีกครั้งหนึ่งในยุคพันปีแต่ปกครองอิสราเอลนะคนอิสราเอลไม่ใช่ไม่ใช่เราเนาะโอเคนะเอเสเคียลบทที่ สามสิบเจ็ดข้อยี่สิบสี่ถึงข้อยี่สิบห้ายืนยันค่ะดาวิดผู้รับใช้ของเราจะเป็นกษัตริย์ปกครองพวกเขาพวกเขาคือพวกชาวยิวนะคะพวกเขาจะมีผู้เลี้ยงคนเดียวพวกเขาจะปฏิบัติตามบทบัญญัติของเราและใส่ใจทำตามกฎหมายของเราข้อยี่สิบห้าพวกเขาจะอาศัยในดินแดนซึ่งเรามอบให้แก่ยาโคบ ผู้รับใช้ของเราดินแดนซึ่งบรรพบุรุษของพวกเจ้าอาศัยอยู่พวกเขากับลูกหลานจะอาศัยอยู่ที่นั่นตลอดไปและดาวิดผู้รับใช้ของเราจะเป็นเจ้านายของพวกเขาตลอดไปเอเมนนะคะขอบคุณพระเจ้าตรงนี้ยืนยันได้ค่ะว่าการกลับมาของดาวิดในยุคพันปีมาร่วมปกครองกับพระองค์ผู้กษัตริย์ดาวิดจะปกครองอิสราเอลแล้วเราเราผู้รับใช้ของพระองค์ใช่ไหมเราเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์หรือว่าเราเป็นอ่าคริสตจักรก็ได้พระเจ้ามอบให้คริสตจักรปกครองร่วมกับพระองค์นะในยุคพันปีโอเคค่ะโปรดติดตามตอนต่อไปอันนี้ตอนที่ห้ามีตอนที่หกมีหลายๆตอนเพราะว่าเรื่องนี้มันยาวเยอะนะต้องแบ่งเป็นท่อนๆๆโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะโปรดติดตามตอนต่อไปชอบกดไลค์กดแชร์พี่เจนถือว่าคนที่กดไลค์กดแชร์เราทำงานรับใช้ด้วยกันค่ะเผื่อมีคนได้ศึกษาได้เรียนรู้โอเคค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ